ที่ทางหน้ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้สั่งให้กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยประสานกับจังหวัดในพื้นที่ที่ประสบภัยในการเร่งให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมหนักนะครับจากอิทธิพลพายุหว่างก่อนั่นเองครับ พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้กล่าวนะครับว่าจากสถานการณ์ของพายุหว่ามก๋อทำให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางและภาคตะวันออกครับมีฝนตกเป็นบริเวณกว้าง แล้วก็มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งส่งผลให้หลายพื้นที่ประสบกับสถานการณ์อุทกภัยโดยตั้งแต่วันที่ 13 กันยายนจนถึงวันนี้นะครับปัจจุบันนี้มีพื้นที่ประสบภัยแล้ว 5 จังหวัด 8 อำเภอ 14 ตำบลซึ่งนายกรัฐมนตรีนั้นเป็นห่วงประชาชนที่จะได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ฝนตกหนักดังกล่าวดังนั้นจึงได้สั่งให้กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยประสานจังหวัดในพื้นที่ที่ประสบภัยเร่งปฏิบัติการแก้ไขปัญหาโดยจัดเจ้าหน้าที่ชุดเคลื่อนที่เร็วพร้อมกับเครื่องจักรกลด้านสาธารณภัยปฏิบัติการเผชิญเหตุช่วยเหลืออำนวยความสะดวกในการเดินทางและขนย้ายสิ่งของไปยังพื้นที่ปลอดภัยรวมถึงติดตั้งเครื่องสูบน้ำเร่งระบายน้ำออกจากพื้นที่ลุ่มต่ำและพื้นผิวการจราจรส่วนจังหวัดที่สถานการณ์เริ่มคลี่คลายให้จัดเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตรวจสอบและสำรวจความเสียหายเพื่อให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยตามระเบียบกระทรวงการคลังตลอดจนประสานการซ่อมแซมสาธารณูปโภคและสิ่งสาธารณประโยชน์ให้สามารถใช้งานได้ตามปกติโดยเร็วด้วยครับ
ทางด้านของนายฉัตรชัยพรหมเลิศนะคะอธิบดีป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือว่าปภ.กล่าวว่าพื้นที่ที่ประสบสถานการณ์อุทกภัยจากพายุหว่ำกอ 5 จังหวัดได้แก่จังหวัดตากจันทบุรีสุรินทร์ศรีสะเกษและชลบุรีซึ่งขณะนี้สถานการณ์นั้นเริ่มคลี่คลายแล้วมีเพียงจังหวัดชลบุรีที่ยังประสบปัญหาน้ำท่วมชุมชนในพื้นที่ลุ่มต่ำและอยู่ระหว่างการเร่งระบายน้ำออกจากพื้นที่ทั้งนี้กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้ร่วมกับหน่วยทหารและเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องระดมสรรพกำลังพร้อมวัสดุอุปกรณ์และเครื่องจักรกลด้านสาธารณภัยออกปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์และให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยโดยด่วนแล้วค่ะ
อย่างไรก็ตามครับในช่วงวันนี้จนถึงวันที่ 18 กันยายนนี้หลายพื้นที่นั้นยังคงมีฝนตกหนักจากอิทธิพลของพายุหว่ามก๋อนะครับขอให้ประชาชนติดตามเรื่องข้อมูลพยากรณ์อากาศและการประกาศแจ้งเตือนภัยพร้อมปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดทั้งนี้ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์ภัยเรื่องของอุทกภัยตรงนี้นะครับสามารถติดต่อขอความช่วยเหลือได้ทางสายด่วนนิรภัยที่หมายเลขครับ 1784 นะครับได้ตลอดทั้ง 24 ชั่วโมงครับ